สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะสอนวิธีการโอนเงินจากเว็บไซต์ Bybit ไปยัง Binance นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทั้ง2 Exchange นี้เนี่ยเหมือนว่าเขาจะพยายามทำเหมือนทาง Bybit เนี่ยจะพยายามทำให้มัน support กับทาง Binance นะครับเพราะว่าผมสังเกตว่ามีหลาย Exchange แล้วที่ ไม่ใช้ chain ของBEP 20 นะครับก็คือ chain ของ Binance Smart Chain ครับพอในส่วนของ chain Bybit เนี่ยได้ทำการ มีในส่วนของการโอนเงินด้วย BEP 20 เนี่ยมันจะทำให้สามารถโอนเงินไปหา Binance ด้วยต้นทุนที่ต่ำมาก แล้วก็ทาง Binance เนี่ยโอนเงินมาก็อยู่ในต้นทุนที่ต่ำเหมือนกันนะครับผมก็รอบที่แล้วนะผมได้ทำการสอนวิธีการ ฝากเงินจาก Exchange OKX มายัง Bybit นะครับผมส่วนรอบนี้ผมจะสอนวิธีการ withdraw ไปยัง Binance นะครับผมก็วิธีก็จะทำตามนี้เลยนะครับผมก็อย่างแรกนะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์ของ Bybit แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เลือกมาตรง Asset นะครับผมแล้วก็กดมาที่กระเป๋าของ Spot นะครับผม หลังจากที่เรากดมาในส่วนของกระเป๋า Spot เสร็จแล้วปุ๊บนะครับให้เราเลือกคำว่า Withdraw นะครับผมที่มันแปลว่าถอนเงินเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ครับ โอเคกดมาที่ถอนได้เลยครับ หลังจากกดมาที่ถอนเสร็จแล้วนะครับในส่วนของด้านบนเนี่ยเราก็ต้องเลือกเหรียญนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครมีเหรียญอื่นนะครับแล้วก็ยังคิดว่าตัวเองมีความรู้ไม่มากครับกลัวผิดพลาดผมแนะนำว่าให้ขายเหรียญอื่นมาเปลี่ยนมาเป็น USDT หรือว่า USDC ก็ได้ครับทั้ง2เหรียญเนี่ยพวก stable coin เนี่ยจะมีหลักการที่ใกล้เคียงกันนะครับผม อย่างเช่นในตัวอย่างผมมีในส่วนของ USDT ผมก็จะเลือกเป็น USDT ในส่วนของกระเป๋าเงินเนี่ยเราจะได้จากตรงไหนนะครับผมเราก็ต้องไปที่ Binance นะครับผมแล้วก็ทำการกด Deposit นะครับผมในส่วนของ Binance ก็ทำเช่นเดียวกันครับก็คือล็อกอินมาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทำการ ล็อกอินเสร็จปุ๊บแล้วก็กดมาที่หน้าแรกก็อย่างเช่นอันนี้มันจะมี Overview ให้กดนะครับผมเราก็ทำการกด Overview หรือว่าภาษาไทยมันชื่อว่าภาพรวมครับกด Overview เสร็จแล้วนะครับให้ทำการกด Deposit ได้เลยครับ แล้วให้เลือกเป็น Crypto Deposit นะครับผมไม่แน่ใจว่าในส่วนของ Binance เนี่ยมันจะมีภาษาไทยไหมผมจำได้ว่าเขาเคยเอาออกไปนะครับผม ไม่มีภาษาไทยนะครับผม โอเค คราวนี้ก็ให้เลือกในส่วนของ USDT ใครถ้าเกิดไม่มีเด้งตรงนี้ก็ให้กดไป search นะครับแล้วก็ พิมพ์คำว่า USDT ก็ได้เจอเหมือนกันโอเคเลือก Network นะครับแนะนำว่าให้ใช้ BSC นะครับก็คือ BEP 20 ชื่อเต็มของเขาคือ BNB Smart Chain นะครับผมก็กดไปได้เลยครับคราวนี้มันก็จะเด้ง address ขึ้นมาแล้วให้เราทำการเอา address เนี้ยไปใส่ในส่วนของการ withdraw ของ Bybit นะครับผม พอใส่เสร็จปุ๊บนะครับให้เลือกประเภท chain เป็น BEP 20 นะครับผมสังเกตได้ว่าค่า fee ถูกมากนะครับผมค่า fee แค่เท่านี้เอง 0.3 เอง ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม ก็ให้ทำการกดทั้งหมดนะครับผมแล้วก็กดส่งได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องยืนยันที่อยู่ครั้งต่อไปใช่โอเคอันนี้คือกดหรือไม่กดก็ได้ครับถ้าเกิดสมมติว่า เรากดเนี่ยเวลารอบหน้าเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องรอ OTP แล้วแต่รอบเนี้ย รอบนี้แต่ถ้าเกิดเราไม่กดรอบหน้าเราก็ต้องยืนยัน OTP อยู่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกโอเค แล้วก็กดส่งไปยังอีเมลเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกเลขเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอีกทีนะครับโอเคนะผมกรอกเลขสำเร็จแล้วนะครับผมก็กดยืนยันได้เลยครับ หลังจากกดยืนยันเสร็จนะครับผมก็ให้ทำการกดยืนยันอีกรอบหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงขึ้นว่ากดยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อกี้มันมีให้กดในส่วนของประวัตินะครับว่าเรากดโอนแล้วมันจะเก็บประวัติไว้ถูกไหมครับคราวนี้ ผมปิดหน้านั้นไปแล้วก็ให้กดมาที่ในส่วนของ Support ก็ได้ แล้วก็หาคำว่าประวัตินะครับแล้วก็กดไปได้เลยนะครับผมแล้วก็มันก็จะขึ้นรายละเอียดนะครับผม ว่าเราต้องไปดูด้วยนะครับว่าเราอยู่ในหัวข้อไหนเมื่อกี้ผมอยู่ในหัวข้อฝากผมต้องกดไปยังหัวข้อถอน มันก็จะขึ้นรายละเอียดนะครับผมว่าผมฝากเงิน 96.99 เนี่ยไปยัง address นี้นะครับแล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าตรงกับทาง Binance หรือเปล่าผมโอนบ่อยนะครับว่า address นี้ผมใช้บ่อยมันก็จะตรงกันนะครับแล้วก็ประเภทของ chain ถูกต้องถ้าเกิดไม่ถูกต้องเนี่ยถ้าเกิดตอนที่เรากดโอนไปประมาณช่วง30วิแรกหรือว่า1นาทีเนี่ยมันจะมีให้กดยกเลิกครับแต่นี่มันเหมือน มันทำงานแล้วนะครับเราจะไม่สามารถ cancel ได้แล้วนะครับผม ผมทำการ refresh นะครับตอนนี้มันได้ทำการส่งแล้วสังเกตได้ว่าไวมากเลยใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดใครจะดูในส่วนของ on chain เนี่ยก็ให้กดรายละเอียดนะครับผมแล้วก็กดตรงเครื่องหมาย TXID เนี่ย แล้วก็ไป search ได้นะครับ ซึ่งใน Exchange นี้เขาไม่ทำเว็บมาให้เรา search ง่ายๆผมก็จะสอนเป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็แค่ทำเป็นกิมมิคเล็กๆเฉยๆครับผมก็เอาในส่วนของ TXID เนี่ย copy ไปวาง มันก็จะขึ้นเป็น transaction นะครับว่าผมโอนไปจริงๆนะครับไปยัง X ไปยังมันไม่มีบอกนะครับผม นี่นะครับไปยัง address นี้ถูกต้องนะครับคราวนี้เรามาดูทางBinance โอเค ตอนนี้ Binance เข้ามายังตอนนี้ Binance ยังไม่เข้ามานะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันเข้ามาหรือยังแบบแต่ว่ามันกำลังรอยืนยันเนี่ยให้กดตรง deposit ครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาเห็นไหมเราก็จะเจอแล้วว่าเงิน 96 ดอลลาร์ของเราเนี่ยได้โอนเข้ามาแล้วตอนนี้มันรอ confirm ที่ 15 confirm แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ 14 แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดเรากลับไปเนี่ยมันก็จะเด้งว่าเราได้รับเงินแล้วนะครับผม แต่ก็ยังไม่มา อาจจะต้องรออีกสักครู่นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เหมือนเขาส่งอีเมลมาแจ้งผมแล้วว่าตอนนี้มีการโอนเงินเข้ามายัง Binance นะครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับก็วิธีการโอนเงินของทาง Bybit มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเร็วและง่ายเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครติดปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อมายังเพจของผมได้หรือว่าถ้าเกิดใครที่ติดปัญหาด้านอื่นๆที่มันอาจจะคุยเป็นการพิมพ์ได้ยากนะก็ผมก็จะมีในส่วนของการสมัครสมาชิกในส่วนของช่องของผมนะครับผมก็ให้เลือกในส่วนของ ที่ปรึกษาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ
ที่ยัง
ถ้าเกิดต้องการติดต่อผมแบบตัวต่อตัวนะก็คือแนะนำว่าให้เลือกแบบนั้นนะครับนี่ครับผู้ช่วยและที่ปรึกษาก็อยากจะติดต่ออะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะแบบ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เข้าใจผมก็อาจจะแบบ ติดต่อกันตัวต่อตัวแล้วก็ผมก็ไลฟ์หน้าจอให้ดูนะครับแล้วก็กดให้ดูเลยนะครับแล้วก็อธิบายอย่างละเอียดนะครับผมสำหรับนี้ผมก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยเพราะว่าอันนี้คือแบบผมต้องเสียเวลาในการสอนเหมือนกันนะครับผมส่วนนี้ก็คือ ใครมีค่าขนมก็สามารถเลี้ยงผมได้นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ